Good morning นะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้วันที่ 5 มีนาแล้วนะคะ นับถอยหลังอีกแค่ 3-4 วันเราก็จะ ไปอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วเนาะไปเจอกับอากาศเย็นๆแต่ว่าตอนเนี้ยเราไปรับรถใช่ไหมคะพี่แดน
ครับ
พี่แดน เช่าเป็นของ Get Go Get Go Get Go ที่สิงคโปร์ก็คือบริษัทให้เช่ารถแบบแชร์กันนะคะเราใช้เป็น
26
Toyota Sienna คล้ายๆแวนเล็กประตูสไลด์ด้านข้างที่ไทยยังไม่ค่อยเห็นแต่ที่สิงคโปร์เยอะแล้วก็วันนี้เราเช่ากี่ชั่วโมง
6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมง คิดราคายังไง
ขึ้นอยู่กับไซส์รถ
เอาไซส์ของรถ
อ่าฮะแล้วก็ชั่วโมง
ชั่วโมง คือค่าเช่า6 ชั่วโมงอ่ะก็จ่ายด้วยเท่าไหร่
26
26 เหรียญ เราขับกี่กิโลก็1 กิโลเท่าไหร่นะ
36 สตางค์
1 กิโล 30 เซนต์
30 เซนต์
แล้วโชคดีคือที่รับรถอ่ะใกล้ๆกับบ้านที่เราอยู่เนาะเดินมาแล้วก็รับมันจะสะดวกตอนที่เราเอารถไปคืนคือคืนเสร็จแล้วเราก็เดินกลับบ้านตอนนี้เราขึ้นมาที่ ลานจอดรถนะคะเขาบอกว่ารถอยู่ที่ชั้น 3แล้วก็บอกพิกัดหมายเลขตรงพื้นเนี่ยนะคะว่า310แต่ตอนนี้เราไม่เห็น310กำลังหารถอยู่ เจอรถแล้วค่ะ Get Go Car Sharing ที่สิงคโปร์ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยมาก็จะเคยเห็นไอ้บริษัทแนววิ่งอยู่ ทั่วๆไปตอนนี้พี่แดนก็ดูรอบๆรถเนาะช่วยกันดูว่า มีรอยมีอะไรไหมแล้วก็เดี๋ยวตอนเอามาคืนจะได้แบบไม่มีปัญหากันแล้วก็ก่อนรับรถเนี่ยเราก็ต้องยืนยันตัวตนของเราด้วยนะคะผ่านแอปด้วยกัน ทำตามที่แอปบอกหมุนองศาต่างๆแล้วก็กระพริบตาอันนี้ถ้าเราจะเปิดรถก็คือเปิดจากตรงนี้
อืม
เปิดจากแอปตรงนี้อันนี้เราก็จองผ่านแอปแล้วรถคันนี้ก็คือมันก็จอดอยู่ตรงนี้ใครเช่าก็คือ unlock จากแอปเมื่อกี้แล้วก็ขับไปเลย ตอนนี้เราทำ process ทุกขั้นตอนหมดแล้วนะคะก็คือถ่ายรูปตามที่เขาบอกข้างหน้าข้างหลังด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้ unlock แล้วจ้ะ เรียบร้อย ใช้ได้ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราดูข้างใน
โล่งที่
รถเรา1 วันวันนี้ Toyota Sienna ข้างหลังนั่งได้อีก1 2 3 4 5 5 คนนี่เป็นรถ7ที่นั่ง เมื่อกี้พี่แดนแตะคันเร่งนิดเดียวฟุบเลยอะ แล้วก็ตอนนี้พยายามเคลียร์อันนี้ เดี๋ยวเราจะเอากล่องขึ้นมาใส่ ได้แล้ว โล่งแล้ว อันนี้เป็นของ เหมือนไม่เยอะก็เยอะเนาะ <laughs> เต็มข้างหลังเลย แน่นสองข้าง โอเค ไปกันค่ะ เราเอารถออกมาประมาณ 10 โมงนะคะ แล้ว mileage ประมาณ 183.2 km ดูซิว่าวันนี้เราจะวิ่งกี่กิโล ตอนนี้ 11 โมงแล้ว ไปกันค่ะพี่แดน นี่พอเรามาถึงที่บ้านพี่ชายพี่แดนฝนตกลงไม่ได้ รอแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะหนึ่งรอบข้างหลังโล่งหมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านอีกรอบหนึ่งจะไปเอาเสื้อผ้าที่เราไม่เอานะคะ ไปบริจาคที่นั่นแล้วก็เอาของแวะไปให้บ้านเพื่อนแพ็คหนึ่งก็หมดละ อันนี้ก็ไปบริจาคเสื้อผ้าเราสวยอยู่เลยนะเนี่ย ซารงซาร่า
อืม
ไปบริจาคได้ทั้งหมดนี่3ลัง รอบที่2มีแค่นี้นะคะ ของก็จะเป็นทั้งของบริจาคแล้วก็น่าจะเป็นเหมือนเราอะย้ายบ้านแล้วของไม่ได้เอาไปอย่างนี้ก็เอามาบริจาคให้เขา น่าจะคล้ายๆกันย้ายบ้านแล้วก็ไม่ขนไป คนที่สิงคโปร์ชอบทิ้งของนะของแบบบางทีบางอย่างยังดีๆอยู่เงี้ยเขาก็ทิ้งไป เพราะว่ามันไม่มีรถขน แล้วก็เขาบอกให้เราวางกล่องไว้ที่นี่เลย แค่นี้เหรอพี่แดน เสร็จแค่นี้ เดี๋ยวเขาก็มาเลือกเอง เสร็จแล้วนะคะที่นี่แล้วก็เดี๋ยวเราเอาของไปให้เพื่อนเราที่บังโกอีกจ็อบเดียวก็เสร็จแล้ววันนี้ ฝนก็ตกด้วย ตกตกหยุดหยุดทั้งวันเลย
In 300 meters, turn left on Alexandra Road.
ฝนตกจริงจังมากเลยอ่ะ ตอนนี้ประมาณ บ่าย 3 โมง 16 นาทีแล้ว
Turn left on Telok Blangah Street 32.
นะคะ เราก็เสร็จพอดีแล้วก็เดี๋ยวเอารถมาส่งเนี่ยอยู่ในนี้ อยู่แถวบ้านเราเนี่ยแหละ <laughs> จอดรถเสร็จแล้วเราก็เดินกลับบ้านสะดวกมาก เมื่อเช้าเราก็เดินมาจากตรงนั้น เดินไม่ถึง200 เมตร เสร็จแล้วจ้าภารกิจวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปจอดที่เดิมนะคะ เมื่อกี้ชั้น3ล็อตที่310เหมือนเดิม เราก็จะเช่ารถอันเนี้ยเราต้องมีบัตร EasyLink ที่เอาไว้ใส่ตรง IU Box อะ เราต้องเอาบัตรของเรามาเอง ตอนนี้เราก็เอารถมาจอดไว้ให้เขาคืนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงที่ที่เมื่อเช้าที่เรามาเอาไป เช็คให้มันเรียบร้อยอีกสักนิดนึง เบาะก็พับกลับคืนให้แล้วแล้วเมาที่เราวิ่งไป 293 ก็ดีนะ <laughs> คนที่เขาไม่มีรถเวลาจะไปไหนแบบขนของเยอะๆ คุ้มกว่านั่งแท็กซี่ไปอ่ะ ก็เราก็ขับไปเองจะไปไหนก็ได้ เราก็แค่มีบัตร EasyLink เนี่ยมาใส่เข้าไปในนี้ใช้ได้ค่าจอดรถแล้วขึ้นทางด่วนอะไรเงี้ยก็ใช้ใบนี้
สรุปค่าใช้จ่ายที่เราเช่ารถในวันนี้นะคะ ค่าเช่ารถก็ 6 ชั่วโมง 29 เหรียญ แล้วก็ระยะทางที่เราวิ่งไปเนี่ย ก่อนที่เราจะวิ่ง 183 แล้วก็หลังที่เราใช้เสร็จเนี่ยนะคะ ก็ 293 กิโลนะคะ ทั้งหมดที่เราวิ่งไปก็ 116 แล้วก็ไปคูณด้วยค่าเช่าต่อ mileage นะคะ ก็ 0.39 ก็เท่ากับ 45.24 เซนต์นะคะ แล้วก็ค่าเช่าบวกกับ 45.24 แล้วก็รวมภาษีนู่นนี่นั่น เราก็จ่ายไปทั้งหมด 77.10 ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ เพราะว่าเราเคยนั่งแท็กซี่ไปบ้านพี่ชายพี่แดนเนี่ยรอบเดียวก็ 40 เกือบ 50 เหรียญแล้วนะคะ แต่ว่านี่เราไปตั้งหลายที่ถือว่าโอเคมากเลยค่ะราคานี้
เสร็จเรียบร้อยภารกิจวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ไปเก็บที่บ้าน แล้วก็ไป vivo ต่อ กินข้าวเย็นที่ vivo เจอกันที่ vivo นะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลกบังกา เดี๋ยวไปที่ vivo Harbourfront ไปเกือบทุกวันนะช่วงนี้ ยิ่งกว่าไปทำงานอีก ไปทำงานยังไม่ไปทุกวันขนาดนี้ ตอนนี้มาถึงที่ vivo แล้วนะคะกำลังดูว่าจะกินร้านไหน พี่แดนบอกว่าเรายังไม่เคยลองกินร้านนี้ แต่ตัวพี่แดนอะเคยมากินแล้ว ลองร้านนี้แหละ รสชาติจะเป็นแบบเผ็ดเปรี้ยวไม่ถึงกับหม่าล่าใช่ไหม
เขามีมาล่าซุปด้วย
มีหม่าล่าแต่ว่าจะมาลองกินไม่ใช่เผ็ดแบบรำคาญแบบหม่าล่าเผ็ดแบบอร่อย
อืม
ได้แล้วนะจ๊ะดินเนอร์เราวันนี้ โอ้โห ของจริงถ้วยใหญ่มากค่ะถ้วยเบ้อเริ่มเลยตอนแรกนึกว่าแชร์กันใช่ไหมไม่ค่ะ มีสองถ้วยค่ะ กินยังไงหมดก่อน เยอะมากนะดูเส้น เนื้อมีตับ เต้าหู้
สามชั้น
สามชั้น แล้วก็พี่แดนบอกว่าไอเนี้ยอร่อย น้ำจิ้มกับเกี๊ยมฉ่าย